สวัสดีค่ะเพื่อนๆซีวันนี้วันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 นะคะ พรุ่งนี้ก็เป็น งานช้างแล้วนะคะเพื่อนๆซีมหกรรมงานช้างแฟร์นะคะ ยิ่งใหญ่ระดับโลกของสุรินทร์นะคะก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ พรุ่งนี้ 16 ถึง 27 พฤศจิกายน 2566 นะคะวันนี้ เราจะมาเก็บบรรยากาศด้านในนะคะที่จัดฉากได้สวยงามมากเลยนะคะทีตอนนั้นเรามายังไม่เสร็จนะคะ นี่เรามาดูฉากก่อนที่จะถึงวันจริงพรุ่งนี้นะคะอัปเดตให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกัน นะคะ ตอนนี้เราเข้ามา ประตูที่ 4 นะคะก็จะ จุด เมืองสุรินทร์ของเราสุรินทร์เมืองต้องมนนะคะเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆสิตอนนี้เราอยู่ที่นี้นะคะสุรินทร์เมืองต้องมนนะคะเห็นไหมคะก็จะมีฉาก เรามาตรงนี้พอดี วันนี้ แถวนี้จัดได้ ตอนที่เรามาเมื่อ 2-3 วันที่แล้วยังไม่ เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะมี ให้เราได้ชมนะคะนี่ตรงนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เสน่ห์ เมืองสุรินทร์เมืองต้องมนนะคะสวยงามจริงๆนี่ สุรินทร์ก็ ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรมนะคะก็จะเป็นเมือง ที่ คำขวัญของสุรินทร์ของเรานะคะ อันนี้เราจะอยู่ที่ซุ้มหัสดินนะคะ ก็จะเป็น อำเภอเมืองแต่ละล็อกอำเภอจัดให้ชม อำเภอ สินค้านะคะวิจิตรพาณิชย์อำเภอลำดวนจอมพระ อำเภอเมืองนะคะอันนี้ก็คือซุ้มหัสดินนะคะ สวยงามตอนนั้นเรามา ช่างยังไม่ได้ปูข้างหน้าเลยนะคะ นี่มาดู ซุ้มๆดูแล้วมาจัดงานนำตาม บ้านกันดีกว่านะคะ สวยงามเลยนะคะพี่ ก็จะจัดเป็นล็อกเป็นล็อกทุกอำเภอให้ชมกันนะคะ นี่ ปราสาทกาบเชิงนะคะ สวยงามนะเพื่อน เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวถ้าวันจริงๆก็จะดู สวยงามกว่านี้นะคะเพื่อน ของอำเภอศรีขอรภูมินะคะ ปราสาทหิน ปราสาทศรีขอรภูมินะคะ สัญลักษณ์นะคะ สวยงาม เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีวันที่16นะคะว่าก็คงจะสวยกว่านี้นะคะเนี่ยก็หน่วยงานทุกหน่วยงานก็จัดนะคะ เต็มแล้ว ตลาดของดีเมืองสุรินทร์จุดจำหน่ายสินค้าชุมชนในตลาด สุรินทร์ของเราก็จะมีระบบอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ของเรานะ สวยมาก คนมาเยอะ จำลองสถานีรถไฟศรีขอรภูมินะคะ นี่ก็จะเป็นประเพณีของนนารายณ์นะคะยังไม่เสร็จนะคะ ใหญ่มากนะคะสิ เพราะว่าสนามกว้างมากก็จะ นี่
ดูเข้าไปข้างในอ่ะคุณรู้สึกเราเยอะแยะเลย
อันนี้เป็นของพัฒนา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์พช.หน่วยงานพช.ร้านค้าก็จัดเต็มแล้วนะคะสีเดี๋ยวเราดูนะ เนี่ย สวยงามมาก ซุ้มกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ โอเคนะคะ อันนี้ซุ้มหน่วยงานต่างๆอยู่ฝั่งนี้นะคะ เห็นไหมที่จะปักธงนะเพื่อนก็จะเป็นเอกลักษณ์ ธง เนี่ย สวยๆนะคะจะปักริ้วธงแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็น ถ้าในงานทำบุญเขาก็จะชักผ้าบังสุกุลนะคะก็จะเป็นธงแบบนี้ สวยงามนะเพื่อน โอ้ รถแน่นเลยค่ะ เดินได้เฉพาะคนนะคะแต่รถแน่นนะ ก็มาจัดเตรียมกัน กำลังเตรียมงานนะคะ เพราะพรุ่งนี้แล้วนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นซุ้มตลาดของดีเมืองสุรินทร์นะ อันนี้ก็จะเป็นมุมกาชาดสุรินทร์นะคะ ยังจัดไม่เสร็จให้สี่ฝั่งนู้นข้างหน้าเราก็จะเป็นตลาดนะคะเรามาเก็บ บรรยากาศคือแน่นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเก็บรอบไฟให้ชมอีกทีนะคะ เย็นๆนะ เก็บนี้ไปก่อน อันนี้ของหน่วยกาชาดสุรินทร์นะคะ ปีที่แล้วเขาจัดริ้วไฟปีนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะเพื่อน เราดูบรรยากาศนะคะ ด้านหน้า ที่ นะคะ กว้างนะคะเพื่อนๆ อันนี้เวทีที่จะใช้ประกวดนะคะ ผ้าไหมแล้วก็ว่าผ้าไหม หน้าเวทีนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศในงานนะคะงานช้างนะคะเก็บภาพบรรยากาศที่เราจะให้ชม อันนี้เราดูไปก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราวันจริงแล้วเราจะมาเก็บอีกทีนะคะเพื่อนสี นี่คือบรรยากาศให้กับเพื่อนๆสีได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกด้วยนะคะ ว่ามีอะไรมา เยอะแล้วไหมนะคะไปดูนะคะ เราชอบมุมนี้มากเลยนะคะพี่ นี่ เมืองต้องมนสุรินทร์ของเรานะคะ คงจะมีมุมนี้เด่นที่สุดนะคะ แอบถ่ายรูป คือมหัศจรรย์งานช้างแฟร์สุรินทร์นะคะ 16-27 พฤศจิกายน 2566 อย่าพลาดมาเที่ยวชมกันนะคะ ค่ะนี่คือบริการในถนนศรีนรงค์นะคะก็จะเต็มไปด้วย ร้านขาพันไม้นะคะนานาพันนะคะเพื่อนอยู่ฝั่งด้านนอกเฟอร์นิเจอร์พันไม้นะคะมีให้เราได้เลือกใช้ นะ อันนี้เรา ร้านพันไม้หอมต่างๆนะคะก็มาซื้อกันได้เลยนะคะ ที่เราเห็นดอก พวงพุดพวงดวงใจโอ้ ดอกสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ ดอกพุดพวงนะคะ สวยงามเลยนะคะ อันนี้ก็คือตลาดพันไม้ก็จะอยู่ด้านหน้านะคะ อยู่ฝั่งนี้เข้ามา เดินเข้ามาลึกๆนั้นเพื่อน FC ก็จะเห็นอะไรหลายอย่างนะคะ ในตลาด งานช้างแฟร์นะคะก็มีอะไรหลายอย่างให้เลือกมากมายนะคะ ดอกไม้แปลกๆสวยๆนะคะ FC เกษตร อันนี้ช่อง YouTube เกษตร ก้าวนำทาง พันไม้นะคะ ของช่องเกษตรก้าวนำทาง วันนี้ทางช่องมาเปิดร้านเองเหรอคะเนี่ย ให้ชมเรามากมายเลยนะคะก็แวะมานะคะงานช้างสุรินทร์ของเรา เห็นไหมคะ มีดอกไม้แปลกๆ ดอกเหลืองๆนี่ดอกอะไรคะ
มาลัยทองคำจ้า
มาลัยทองคำ
มาลัยทองคำโฆษณาเยอะๆหน่อยแม่
สวยมากเลย
<laughs> ดอกไม้ร้านหนูสวยนะ
ค่ะ สวยมากเลยนะคะอันนี้ ร้านอะไรคะ
ร้านเกษตรก้าวนำทางค่ะ
ก้าวนำทางมีช่อง YouTube ด้วยใช่ไหมคะ ก็ สนใจพันไม้นะคะร้านเกษตรก้าวนำทางนะคะ FC ก็มาชมได้เลยนะคะก็มานะคะปีนี้มาเปิดเหมือนกันนะคะพันไม้แปลกๆให้เราชมหลายอย่างมากมายเลยค่ะ
หลายอย่างไม้ไทย
นี่นะคะ
ไม้ดอก
ไม้ดอกอันนี้ก็คริสต์มาสสวยเลยนะคะคริสต์มาสนี่ต้นเท่าไหร่คะ
มี180แล้วก็200ค่ะ สองราคา
มีให้ชมมากมายที่เกษตรก้าวนำทางนะคะก็ติดต่อทางช่อง YouTube ได้เลยนะคะมีโน่นหน้าวัวก็มีสวยๆนะคะเพื่อน ค่ะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พามา ในงานช้างก็มาชมพันไม้ด้วยนะคะเพื่อนสี่ให้แนะนำว่ามีดอกอะไรกันบ้างเนาะดอกอะไรคะนี่
กุหลาบเวียดนามค่ะ
กุหลาบเวียดนาม
กุหลาบเวียดนาม
เพิ่งเคยเห็นนะคะนี่
ค่ะไม่ค่อยมีใครเห็นหายากนะคะ
หายาก ต้นเท่าไหร่คะ
100 เดียว
ร้อยเดียวกุหลาบเวียดนามก็มีนะคะใครที่ชอบสาวเวียดนาม โอเคนะคะเราเก็บบรรยากาศให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันถึง10 นาทีแล้วนะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรา แล้วก็มา ชมช่องของเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศในงานช้างให้ชมต่อๆไปนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวนะคะ สุขสมหวังจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ เราจบที่ร้านดอกไม้นะคะ